โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ โจโจโจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
มิเกล
ครับ
ไม้สองสองไหมครับ
แป๊บนึงนะเพื่อนหนูมันบ้าข้างดูอ่ะ
เกินไปไอ้เกล
เขาบอกไม้สองสองไอพีซีน้องกับเขาเปล่า
มาดิมาดิก็มาดิบอกเขาก็มาดิกำลังโหด
พี่มาเร็วพี่มาเร็ว
ได้ครับ
สวัสดีครับ
สองคนไหนอ่ะ
นี่เลย
พี่ซีนมา
ผมเองครับบวยสุดสวย
ชื่อบวยเหรอ
ใช่ครับ
เจอกันครับ
ไม่
น่ารักไหมอ่ะ
อุ้ย
ตีขู่ไอ้เกลตีขู่เขาตีขู่เขา เอ๊ะดีมาก
แม่งมึงตีหัวกู
ก็ตีขู่เขาไง
มาดามพี่สมบูรณ์มาเล่นด้วยนะเว้ย
ตีลิงให้ตีลิงให้คนดู
เนี่ยฟันคอกูเห็นไหมสมบูรณ์จีทีเนี่ย
พี่ตีตรงไหนดีนะ
น่าชุดดำอ่ะชุดดำ
ไปตรงนู้นดีกว่า
ทำไมลุงแกซนจังวะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้
เอ๊ะฝั่งนู้นใครชื่อบวยวะ
นั่นน่ะผู้หญิงอ่ะ
อ้าวชื่อบวยเหรอ
ใช่
เออก็ผมบอกแล้วมันมีคนชื่อบวยตอนแรกอะ
ขอชมหน่อย
เกลเอาเปิดเกลเปิด
มึงดิเปิดได้ด่า
ก็มาดิ
ไอ้ด่าง
สวย
เดี๋ยวนี้เรียกซีนด่างแล้วเหรอ ด่างกับเบสละ
สวยดัง
โอ้ยเต็มกระบาลกูไม่ตายได้ไงวะ
เกลระวังสวย
มันตาย
หมวกกันน็อก
เฮ้ยเราชนะว่ะดัง
มันจะชนะจนเบื่อแล้วเกลชนะจนเบื่อแล้วไม่เห็นตื่นเต้นอะไรเลย
บูทไม่ได้
ซีนทวายไลท์ครับกับบอสเบจิแค่นั้นแหละแค่นั้นเอง
บอสบิจิ
เออมีคนฝากมาบอกเกลว่านัดลุงศิลาไว้อ่ะ
เออว่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงรอได้อยู่แล้ว ตายแล้วหนึ่งไอ้ดัง
อุ้ยโดนปืนยิง
ตาย
ใครยิงกู
เอาดังอย่าให้เสียชื่อ วิชาที่สั่งสอนมา เออสวย
ที่สั่งสอน
แบบนั้นแหละ
อะไรอะไร
แบบนั้นแหละบูทศพ
อย่าตื่นเต้นดิ
เฮ้ยเขาเปลี่ยนร่างแล้วอ่ะด่าง น้องเขาเปลี่ยนร่าง
ไอ้เกลเขาเปลี่ยนร่างแล้ว
วิ
โทษครับ
ฮัลโหลไอซีน
ว่าไงเพื่อน
มึงรู้ป่าวว่าอยู่ๆของกูมันก็เป็นในนี่เว้ย
เป็นไร
แป๊บหนึ่ง
มันก็เป็นแบบ
น้
เปิดปิดเสียงอะ
เปิดปิดเสียงคืออะไรวะ
จะพูดยังไงวะ
ปุ่มไหนปุ่มไหน
เป็นทุกปุ่มเลย F2 F3 F4 F5
อันนี้ไม่รู้อ่ะเพื่อน
เพิ่มลดเสียง
ไวรัสแดกเปล่า
ไม่ใช่มันเป็นของ Windows
อันนี้ไม่รู้อ่ะ
เหมือนกูไปเปิด
อย่าลำกันครับ
ไปกดที่อะไรลำจัดอะ
ลำเยอะไง
อย่าลำ
ทำอะไรกูต้องรีคอมว่ะ
กัน
กระสุนหมดไอ้เหี้ย
ลำตุบลำตับ
ตีหัว
ใครไม่ไปบอกพี่โฟว่าเดี๋ยวเหอะ คือไปบอกถึงช่องโฟเลยเหรอ
เกลเอา
คือช่องหนูโดนแบนไง
อ๋อ
ด่างมันตายแล้วหนึ่งด่าง
โอ้ยแล้วใครมันยิงวะ
ไอ้เกล
ไม่ยิงแล้วไม่ยิงแล้วไม่ได้
ตาย
โอ้กูว่า
เก็บสอง
ทำจังหวะให้ทำจังหวะให้
ด้วยครับว่างเปล่า
โอ้เขาเลิกหมดแล้วครับ
เลิกหมดแล้วครับ
เลิกหมดแล้วเหรอ
เลิกหมดแล้ว
โอเคครับ
มากันตอนตลาดวายแล้วนี่
ตลาดแตกอันเนี้ยไม่วายนะอันเนี้ยแตกก็
ซ้อมกับใครมา
ใครไม่รู้อ่ะ
แก๊งใหม่แต่ว่า
ตึกตักตึกตักตึกตักไอ้เหี้ย
ปาก
อุ้ยเกลลุม
บวกหมดเลย
อุ้ย
สวยเกล
เกล
โอ้ก็มันไม่มีจังหวะด่าง
เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้วูวามวูวามนิดนึง
ด่างอะเข้าไปก่อนอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม้โคตรรวยสัตว์ไม้รวย
ชิงเนินไหนเหี้ย
ให้เขาถอยออกมาก่อนได้ไหม
ศึกชิงเนิน
มาดิ
เนี่ยโดน
เล่นปากเลยละกัน
เหี้ยเกือบแล้วกูเกือบไปเหี้ย
โอ้โหเสียงไอ้เหี้ย
โอ้โหกูแทบแตกเมื่อกี้ไปเลย
เขาเล่นไม้อ่ะ
ไอ้ด่างชอบไปอีกแล้วแม่งไปคนแรกอีกแล้ว
โอ้ย
ตีเดียว
ศึกชิงเนินบอกแล้วตรงเนี้ยไอ้เหี้ยใครยึดจุดยุทธศาสตร์ได้คนนั้นชนะไอ้เหี้ย
ให้เก็บสองไงโชว์ไปแค่นี้
บ้าอะไรโชว์บ้าอะไรมันลุมหมูเนี่ย
นี่ไง
เนี่ยมันลุมหมูเนี่ยทำไงเนี่ย
พี่ซีนโกอยู่ปะ
โกอยู่ เกี่ยวไหม
เดี๋ยวเทรดคนดูไว้ให้
ต้องให้เอาจริงใช่ป่ะเกลถึงจะดีอ่ะมาเอาจริงกันนะ
ขี้หูไปหมดแล้วโห
ดุ้งเลยอ่ะดุ้งเลยอ่ะ
อ้าวเชี่ยคนไหนวะเนี่ย
แป๊บนึง
ไอ้ด่ากูตาย ดังชุบ
ดูและจำดูแลจำนำไปใช้ใช่ปะเฮ้ยบูทบไม่เป็น
ดังสู้เขาดังดังสู้เขาดัง
หรือโดนขี้
เฮ้ยกูเป็นไรอ่ะ
มึงเป็นด่างไง
นั่นแน่เฮ้ยกูตายไอ้เกล
ดังสู้มันดัง
เขาเรียกว่าหลอกเล่น
ยาฮู ไปเลิกเราชนะแล้วเลิกไอ้ดัง
อีกสองเกมสองเกม
ขี้ตีน
เฮ้ยอย่าเข้าไปก่อนไอ้ดังไม่เอาอีกแก
ไอ้เกลระวังโอ้สวย เดี๋ยวไปคนเดียวก็ไหวอ่ะคนเนี้ย สวย
เฮ้ยสปานรัว เฮ้ยกูหลบไงล่ะทีนี้
กูจะตีมึง
นี่
ยาฮู
เหี้ย
โคตรเสียงดัง
หูกูแทบแตก กูใหญ่ที่หูกูแทบแตก
กูเล่นกับใครอยู่
ปวด
หูชิบหาย
ปวดหูเลย
หมายถึง
เอา
ปวดหูเลยกู
แล้วเทพบุตรหนูไปไหนแล้วอ่ะ
ไอ้โฮมอย่าเพิ่ง ว้าวไอ้เหี้ยผมเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูตาย
เอ้าดวลกันอยู่เหรอ
บิลลี่สองเฉยเลย
อือ
มา
ไอ้เฮ้ยอย่าเพิ่ง
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
เขาดวลกันอยู่โฟ
อย่าตีหลังเขานี่อย่าตีหลังเขาเฮ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ย
ปุ๊บ
เนี่ยที่สองสนามบินล่างเอาปะโจเซฟสมิธเอาปะ
ทำไมมันต้องเป็นดอกอย่างงี้
จบละโฮม
ใส่ใครแน่
จบละเฮียโนมาเชตีตายจบละโฮมจริง
เฮ้ยสวนเลย
เอ้ยไม่ใช่ขาแข็ง
อุ้ยนี่ไง
ขาเกี้ยวแข็งอ่ะ
ตาย
โอ้โหเหี้ย
เย้
ดังชนะดังดัง
เก่งเก่งเก่ง
เนี่ยสัตว์ขี้หูแทบ
ดีมากลูกศิษย์กูเองเฮ้ยน้องไม่ต้องงง
อ่ะไอ้ดัง
ทำลูกศิษย์กู
ไอ้ดังหนูตายอ่ะดัง
เฮ้ยอะไรอ่ะมันโดนที่ไงวะ
เรียบร้อย
แม่งกูสไลด์โดนเลย
เรียบร้อยเฮียรู้ตรงละ
มา ดูดอกนี้ นี่
เฮ้ยมีคนถูกหวยด้วยเหรอ
ถูกกินนะดิ
ไอ้เด็ดอ่ะ ไอ้ดังกูตาย
ดูแล้วจำนำเอาไปใช้ ดูแล้วจ
อุ้ยโดนขี้ โดนขี้อี
ำดูแล้วจ
กูกดปั๊มยาไม่ลง
ดังเก็บ2-1โชว์ดิเร็วถ้าเก็บ2-1ได้ดิเลิกเลยเอาดิ
เต็มหัวนะเว้ย
จริงๆเมื่อกี้ไอ้ถั่วเหลืองมันจะตีแต่เพื่อนไม่มาขัดก่อน ดัง ดัง
ดูความผิวดิ
อีกคนเดียวดังคนเดียวเท่านั้นดัง
ความผิวดิเกล
แม่ไม่ว่าเหรอ
อย่าลำกันครับ
แม่ไม่ว่า
อย่าลำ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 
ไอ้ดาวไปเลิก ดาวบอกเขาเลย
ดิทำอะไรก่อน
ว่าหนูไปแล้ว
ไอ้เกลด้วยเกลด้วยเกลด้วยเกล
พี่หอย
อ๋อไปแล้วเหรอ ไปแล้วครับพี่ชายไปแล้วครับ ขอบคุณครับ